สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับกิ๊กดู๋สงครามเพลง เป็นการพบเจอกันอีกสัปดาห์หนึ่ง
ความสนุกสนานกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับในสัปดาห์นี้นะครับการแข่งขันในรอบแรกของเรานะครับสัปดาห์นี้เป็นศึกที่เรียกว่าพี่น้องสองสีทีเดียวบ้านใกล้เรือนเคียง
ครับ มันก็เล่นเคียงนะฮะ
เป็นเหมือนพี่น้องกันแท้ๆเลย
ขับรถเผลอๆเลยไปอีกจังหวัดหนึ่งได้แถวนี้นะฮะ
ใกล้เคียง ใกล้กันมากๆนะครับฟังพี่เป็นใครครับ
สุพรรณบุรีครับนี่
มีสุพรรณก็ต้องมีข้างๆกัน
ข้างๆเขาเนอะคล้ายๆกัน
พระนครศรีอยุธยา
สองจังหวัดนี่ถือว่าอยู่ติดกันแล้วก็มีความรักความสามัคคีกันมาก
เรียกว่า ใช่ครับ
ช่วงน้ำหลากมาก็ได้ไปพอๆกันนะฮะ
ท่วมเหมือน
ไม่รู้ เอ๊ะ
แล้วแต่ภูมิประเทศไป
แล้วแต่ภูมิประเทศรอบแรกนี่จะเป็นการโชว์อะไรคนเสียงเหมือนใช่ไหม
เสียงเหมือนก่อนอันนี้ยังไม่เกี่ยวกับสองจังหวัดนี้
ยังไม่เกี่ยวกับสองจังหวัดนี้
เอามาดูสิกรรมการใจร้ายของเรามีใครบ้างครับ
กรรมการของเรานะครับโอ้โหกรรมการใจร้ายที่ไหนใจดีทั้งนั้นคนแรกนะฮะคุณชมพูสิพงษ์วัฒนจังนะครับพี่ชม
ใจดีทั้งนั้นนะ ครับ ถัดมานะครับเป็นกรรมการที่เราพยายามจะไล่ออกมาโดยตลอดเวลาเคยพูดกันว่าถ้ามีดูมีกิ๊กต้องไม่มีไก่
ใจดี
แต่มันก็ยังมาอีก
ครับคุณไก่
สมพลปิยพงศ์ศิริครับ
ครับ
ไก่ไม่ติดธุระสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหม
กรรมการ
ตอนนี้เคลียร์ทุกอย่างแล้วฮะที่ยังเคลียร์ไม่ได้ก็คือหนี้สินอะไรต้องมาครับ
เครียด
วันนี้กรรมการที่นั่งอยู่ข้างคุณไก่นี่ถือว่าเป็นมาโชว์เรื่องความเซ็กซี่อย่างเดียว
จริงมากเหรอฮะ
ครับใส่เสื้อซีทูลายจุดนะฮะ
โอ้โหซีทูลายจุด
แยกไม่ออกว่าไหนผิวหนังอันไหนเสื้อผ้า คุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดครับ
ถัดมาครับพี่อาร์ตวีรศักดิ์นินกัดคร
ครับ ครั
บั
บ วันนี้พี่แอดมาในชุดสูทนะฮะเพราะว่าเสื้อข้างในซ้ำกับสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ
ครับ
อะไรไม่รู้จะ
แล้วสูตรนี้ก็สลับกับไอ้ดีเจที่อยู่ข้างๆที่เป็นกรรมการอีกคนนึง
ครับกับดีเจที่อยู่ข้างๆนะฮะคุณเพชรจ้านะฮะวิเชียรกุศลมโนมัย
ฮะ ผู้สนมโนไมตรี
มโนไทย
พี่ผมอยากดูแล้วว่าวันนี้ใครจะเหมือนใครยังไงหรือเปล่า
ครับ
กติกาเงาเสียงของเรา ถ้ากรรมการกดไลค์ให้มากกว่า 3 คนขึ้นไป คุณก็จะได้รับไลค์ละ 2,000 บาท ถ้าได้ 5 ไลค์ก็รับไปเลย 10,000 บาท แต่ถ้ากดให้ไม่ถึง 3 ไลค์คุณก็จะโดนทำโทษจากทางรายการครับ
สวยน่ารัก แต่ไม่เรื่องเหมือนเปล่า
สวยน่ารักไม่เกี่ยวนะร้องออกมาแล้วเหมือนหรือเปล่าเท่านั้นเอง
สงสารน้องเขาแต่งตัวเต็มที่เลยนะ
เหรอ
ไปดูไหมมาเป็นใคร
ไปดูกันไปดูกันฮะ
ครับไปชมครับ
สาวน้อยคนนี้หุ่นขนาดนี้ไฝขนาดนี้แต่งตัวขนาดนี้เธอจะเป็นเงาเสียงของใครได้รู้กันเดี๋ยวนี้ครับ
บอกแล้วว่าเหมือนไหม
ไฟนี่ไฟแท้ป่ะเนี่ยคุณอ่ะ
แคะมาแล้วแปะ
อ๋อไฟปลอมไฟปลอมเหรอ
นี่ไฟปลอมไม่เท่าไหร่แคะมานี่ขี้มูกอะ
ไม่ไอเราก็นึกว่าแบบแหมเหมือนยันไฝเลยไฮอภพรแน่นอนนะน้องขนมเค้กนะฮะชื่อขนมเค้ก
ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
จุฑามณีอินทรภักดีค่ะ
เรียนหนังสืออยู่หรือทำงานแล้ว
ตอนนี้เพิ่งศึกษาจบค่ะ
เพิ่งเรียนจบ
จบอะไรมาคะ
จบจากคณะศิลปกรรมศาสตร์การละครจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
โอ้
จบธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์นะ วันนี้หนูมีหน้าที่ต้องทำให้ได้3ไลค์ขึ้นไปนะลูกนะถ้าได้2ไลค์หนูเรียบร้อยเลยนะพี่จะบอกให้นะ
หนูรู้ไหมว่าชุดอย่างนี้เวลาโดนแป้งนี้มันจะเอาออกยากมากเลยนะ
หนูก็ไม่อยากโดน
โอเคเอาเพลงอะไรมาร้องคะ
หุ่นอย่างนี้ก็ต้องเชฟบา
โอ้เอาละเพลงเต้นด้วยเพลงเต้นด้วย
แหม แค่ชุดก็จัดเต็มมาขนาดนี้แล้วครับก็ต้องมาดูลีลาการร้องครับว่าจะจัดเต็มขนาดไหน
เชฟป้าจากน้องขนมเค้กครับ
เชฟปะ ชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ก็ชอบอยู่ตรงนั้นนั้นนั้น ใจบอกในสักนา เชฟปะ 26 35หน้าผากโลกหนู บวกลบหารคูณคงรู้ดี รักน้องจริง อย่าทิ้งน้องนะ เชฟปะปะ น่ารักไหมพี่ เชฟเลนเดอร์นะ เซ็กซี่
ได้เลย
ชีกอ เชฟปะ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 
เข้าครับเข้าครับ
นะ
มีไร3ไลค์แล้ว
มา
3ไลค์แล้ว3ไลค์แล้วไม่ต้องเข้าแล้ว
ละพี่ เชฟ เอว26อก 35หน้าผาก
3ไลค์แล้วไม่ต้องทอแล้ว 4ไลค์แล้ว
หันคุณคอยดูดี
โอ้5ไลค์เลย
รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟปะ น่ารักไหมพี่ เชฟเดินเออเซ็กซี่น่าสนน่าสิน่าถึงน่าถึงชีกอ เชฟปะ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  หมุนหมุนหน้าคอหน้าคอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นละคุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นละคุณ เชฟปะ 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 เชฟปะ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  เชฟปะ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมคะ
เขารัวบะจนบันเสียหมด
โอ้โหได้ไป5ไลค์เลยอะ
หัวใจจะวาย
หัวใจจะวาย
โอ้ยมันบ้าอะไรขนาดนั้น
ไม่ใช่ตอนแรกไม่ได้สักไลค์โอ้ผมเสียวแทนน้องเขาเลยอะ
หนูคิดในใจว่าถ้าเกิดกรรมการใครสักคนยังไม่ให้ไลค์หนูหนูจะหนีบหน้าเลยอะ
ผมก็กลัวว่าจะโดนหนีบนะครับรีบกดเลยนะฮะ
พี่ไม่รู้อ่ะ ถ้าบอกก่อนพี่จะไม่กดเลย
เมื่อกี้พี่แอร์ถึงกับแบบตีโต๊ะดังพัวเลยเสียดายที่กดไปก่อน
ไม่ใช่พี่แอดคนเดียวแล้วกดที่หลังสุดเลยทำไมพี่ทำไมอะ
ทำไมครับ
ไม่รีบกดเลยทำไม
ดูบรรท้ายท้ายๆเราดูด้วยว่ายืนระยะได้ขนาดไหน ต้องดูยืนระยะได้ขนาดไหนด้วยนะ
แต่เต้นมันจริงๆเลยอ่ะพี่ไก่เป็นไงพี่ไก่
อย่างนี้มีแค่
ไม่ใช่เหนื่อยไหม
โอ้ยเว้ยคอมเมนต์ หมายก็อยากจะร่วมสนุกกับน้องเขาก็เห็นแบบวางโต๊ะอย่างนี้เหมือนเป็นลีลาให้เราได้ออกไปแสดงออกบ้างเหมือน
แต่มันดูไม่เหมือนเต้นอะ
เชฟ ปะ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  นักนัก รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นละคุณ
เฮ้ยเหมือนพูดทวิตอะไรเต้นแอโรบิกหน้าบิ๊กซี
บอกได้คำเดียวว่าอยากฉีก
คืออะไร
ระยิบระยับแพรวพราวมากอยากฉีกจำไว้เลย
โอ้ยโอ้ย
การร้องเป็นไงพี่ตั๊ก
หนมครกเก่งมากเลยพวกเอ้ย
น้องเค้ก
เค้กครับ
เขาทำการบ้านมาดีเห็นไหมพี่เขาแกะทุกอย่างแม้แต่แบบท่าร้องไอ้หายก็ชอบสั่นคอเวลาพูดสั่นคออะไรเงี้ย
หางเสียงเป็นไงหางเสียง
หางเสียงก็ได้คือเสียงก็ขึ้นจมูกหน่อยๆเหมือนไฮเหมือนกัน
เหมือนไฮนะ
เรียกว่าก๊อปมาเป๊ะเลยนะคะ แต่ว่า
ทำไมฮะ
แหมพี่ว่าไอ้ตรงที่ปะปะปะนี่พี่ว่าเจ๋งกว่าเจ้าของอีกนะ
เชฟ เชฟ
ก็เป็นอันว่าน้องขนมเค้กนะครับ
แต่เขาน้องก็น่ารักนะขนมเค้กน่ารักมาก
ได้ไป5ไลค์ครับจำนวน 10,000 บาทครับ
10,000 บาท โอเควันนี้ขอขอบคุณมากนะน้องขนมเค้กจุฑามณีอินทรภักดีนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะผ่านไปคนแรกสวยงามสวยงามกรรมการแบบว่าพร้อมจะให้5ไลค์แบบสบายๆเลยนะครับ
เอาเชิญเชิญ โอ้โห
คนที่สองเหมือนกันพี่นี่เป็นแบบผู้ชาย อันนี้แบบผู้ชาย
โอเคแต่ผมดูแอบดูข้างหลังแล้วเมื่อกี้นี้คล้ายเหมือนกันนะใช้ได้นะคนนี้นะ
เหมือนผมเกือบหวัดดีเมื่อกี้ ไปดูเลยไหมครับว่าเป็นใครครับ
หนุ่มเข้มคนนี้เขาบอกว่าจะมาเอา5ไลค์ให้ได้มั่นใจและจัดเต็มมาเต็มที่ทั้งชุดและอุปกรณ์เขาเป็นเงาเสียงของใครไปดูกันเลยครับ
พบกับเขาได้เลยนะครับในนามของติ๊กซีโร่
เหมือนเลย
เหมือนละ
เหมือนได้เลย
เอาจริงเดี๋ยวโทษเอาเข้าไปก่อนได้ไหมเฮ้ย
เอาเข้าออกได้
เอาเข้าออกได้
ช่วยด้วยเริ่มค้างแล้ว
เฮ้ยคุณไปอย่างนี้รับรองคนไม่มีทางแยกออก
เก่งว่ะ ไม่มีทางแยกออกเลยเมียเขายังจำไม่ได้เลย
พี่ครับแปลว่าพี่ติ๊กจริงๆเขาเอาเข้าได้ด้วยใช่ไหมฮะพี่ติ๊กนะฮะ
เอาเข้าไม่ได้
อ๋อไม่ได้คือผมเริ่มสับสนผมงงนะฮะอ๋อไม่ได้
จริงๆเขาเข้าไม่ได้
พี่ติ๊กเนี่ยเขาออกอย่างนี้เอาเข้าไม่ได้เอาออกได้อีก
จริงๆชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อหนุ่มครับชื่อณัฐวุฒิหนูเนียมครับ
ทำงานอะไรครับหรือเรียนหนังสืออยู่ครับ
เกี่ยวกับความสะอาดครับ
ทำไมฮะเปิดร้านซักผ้าหรืออะไรฮะ
ทำอะไรฮะ
ซักอบรีดครับถูกต้องครับ
ซักอบรีดนะ ร้านอยู่ที่ไหนร้านอยู่ที่ไหน
ชอบ
ตอนนี้ร้านอยู่ที่สงขลาเลยครับ
โอ้โหไกลอะ
มาไกลครับ
เคยมีคนทักไหมครับว่าเหมือนพี่ติ๊ก
อยู่ที่สงขลา
มีคนทักตลอดเลยครับ
นั่นเหรอ
แล้วเราทำไง
ทักว่า ผมก็มันก็เหมือนสิ
เนี่ยเราเริ่มต้นที่เราชอบร้องเพลงติ๊กก่อนหรือว่าอะไรยังไง
ผมชอบพี่ติ๊กตั้งนานแล้วตั้งแต่โอ้ประดุจค้างคาว
ชอบเขาเพราะ
ตั้งแต่เราตอนเป็นเด็กๆผมรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่แปลกมากแล้วแบบรู้สึกพอเราทำหน้ากระจกหน้าเราเหมือนพี่ติ๊กเว้ยเฮ้ย
นี่แต่วันนี้เนี่ยทำหน้าเหมือนเต้นเหมือนไม่ได้นะต้องร้องเหมือนด้วย
เจอพี่กิ๊กของเราเนี่ยท้าก่อนร้องซะแล้วจะลบคำท้าได้ไหมต้องติดตามกันครับ